สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ กับรายการ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับมาพบกับผมก๊อฟ Catch ไฟว์ ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน ไอ ที สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นนะครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน iPhone ครับกับวิธีการบันทึกเสียงการโทรใน iPhone บน iOS สิบแปด ที่เราควรรู้นะครับณปัจจุบันนะครับ iOS สิบแปด เนี่ยครับมีฟีเจอร์สำคัญก็คือการบันทึกเสียงการโทรนะครับที่เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับที่หลายๆคนตื่นเต้นอยากได้มากๆเลยนะครับเพราะณปัจจุบันนะครับมีทั้งเรื่องการใช้งานทางเชิงธุรกิจหรือป้องกันมิจฉาชีพนะครับบางคนเนี่ยเจอมิจฉาชีพโทรเข้ามานะครับเราก็สามารถรับสายและกดบันทึกเสียงได้เลยก็บอกว่าขอบันทึกเสียงเป็นหลักฐานนะมิจฉาชีพฟังแล้วก็อาจจะกลัวนะครับเพราะว่าอาจจะรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นหลักฐานที่เขาพูดมาไม่จริงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถนำไปใช้งานได้นะครับแต่บางคนไม่รู้ว่าขั้นตอนในการใช้งานฟังก์ชันนี้ทำยังไงเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับแต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการบันทึกเสียงการโทรใน iPhone กันครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการบันทึกเสียงการโทรใน iPhone นะครับบน iOS สิบแปด นะครับที่เราควรรู้นะครับสำหรับคนที่ใช้งาน iOS สิบแปด อยู่นะครับเราสามารถบันทึกเสียงการโทรได้แล้วนะครับเริ่มต้นก็คือกดไปที่การตั้งค่าครับการตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับสุดเลยนะครับมาที่หัวข้อแอปครับแอปนะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อโทรครับโทรนะครับโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์นะครับตรงนี้นะโทรศัพท์นะครับแตะเข้าไปครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ หาหัวข้อคำว่าเสียงบันทึกการโทรครับเสียงบันทึกการโทรตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะ ให้กดเปิดไว้ก่อนนะครับเนี่ยนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่เปิดเนี่ยจะไม่สามารถบันทึกเสียงการโทรได้นะครับเนี่ยฮะบันทึกเสียงการโทรศัพท์นะครับในส่วนของแอปนะครับสนทนาได้นะครับอ่ะ จากนั้นนะครับเรามาลองกันนะครับก็กดไปที่โทรศัพท์นะครับคราวนี้ลองลองโทรดูนะครับ เดี๋ยวทุก เอ เอส นะกดโทร พอกดโทรปุ๊บนะครับให้สังเกตตรงนี้มุมด้านซ้ายด้านบนเนี่ยนะครับมุมด้านซ้ายด้านบนตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับก็คือเมื่อกี้ถ้าเกิดเขายังไม่รับสายเนี่ยมันจะเป็นสีเทากดไม่ได้แต่พอเขารับสายปุ๊บมันจะเป็นสีขาวแล้วเห็นไหมแตะกดได้ นะครับ พอเราแตะกดปุ๊บ อ่า มันจะมีข้อความขึ้นมาว่าสายบันทึกสายนี้จะถูกบันทึกเสียงนะครับ นะครับแล้วมันก็จะมีข้อความนี้นะครับเห็นไหมขึ้นมา อันนี้ก็คือจะมีการบันทึกเสียงมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับจะเห็นว่าแล้วเรากดหยุดได้เลยนะครับ อ่าแล้วเราก็วางสายดูอ่า คราวนี้นะครับ การบันทึกนะครับมันจะไปอยู่ที่ไหนมันจะไปอยู่ที่แอปโน้ตครับกดไปที่แอปโน้ตได้เลยนะครับกดไปที่โน้ต เมื่อเรากดมาที่โน้ตนะครับก็จะมีเนี่ยครับเสียงการบันทึกนะครับนะครับตัวนี้นะครับเราก็สามารถกดฟังได้เลย มันจะมีข้อความขึ้นมาว่าสายบันทึกสายนี้จะถูกบันทึกเสียงนะครับ นะครับแล้วมันก็จะมีข้อความนี้นะครับเห็นไหม
ลูกค้า เอ ไอเอส
ขึ้นมา
รายเดือนและเติมเงินกดหนึ่ง
นะครับ
เน็ตบ้าน เอ ไอ เอส Fiber กดสอง
ก็เปิด speaker ดู
แจ้งตรวจสอบเบอร์โทร เอส เอ็ม เอส มิจฉาชีพกดสามค่ะ
เห็นไหมครับก็คือบันทึกเสียงสองฝั่งเลยนะครับตรงนี้ก็คือสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับก็คือเวลาเราเกิดมิจฉาชีพเข้ามานะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ยทั้งสองฝั่งจะได้ยินเสียงนะครับหมายหมายความว่าเราไม่ใช่สามารถแอบบันทึกเสียงเขาได้นะ ทุกครั้งที่เราบันทึกเสียงเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับจะได้ยินเสียงว่าจะมีการบันทึกเสียงนะครับเพื่อแจ้งเตือนให้เขารู้ว่าเราจะทำการบันทึกเสียงด้วยนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวของเขาด้วยไม่ใช่เราจะไปแอบบันทึกเสียงเขาได้นะอันนี้ก็คือทาง Apple เนี่ยให้ทั้งสองคนนะครับรู้ว่ามีการบันทึกเสียงด้วยนะครับเพื่อเขาเรียกว่าให้สิทธิ์ทั้งสองคนรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งกำลังบันทึกเสียงอยู่นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับคราวนี้เรากดแชร์ได้ กดแชร์ก็สามารถกดแชร์ไปในส่วนของตัว ไลน์ ตัวในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับอันนี้ก็สามารถกดไปได้นะครับกดเพิ่มเติมนะครับเราก็สามารถกดไปที่หัวข้ออะไรครับเสียงบันทึกเห็นไหมนี่นะครับกดไปที่เสียงบันทึกได้ปุ๊บนะครับ มันก็เก็บไปที่เสียงบันทึกนะครับ เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยเห็นไหมเราสามารถตัดแต่งเสียงได้เลยตรงนี้ในนี้ก็ได้นะครับหรือจะส่งต่อไปคนอื่นก็ได้นะครับนี่ขั้นตอนในการบันทึกเสียงการโทรจาก iPhone นะครับบน iOS สิบแปด นะครับที่เราควรรู้และก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในช่วงยุควิกฤตแบบนี้ก็คือเรื่องของ call center ต่างๆนะครับใครโทรมาแอบอ้างบอกว่าขอบันทึกเสียงเลยครับทั้งรับและโทรออกได้ทั้งคู่นะครับก็คือหมายความว่าเขาโทรหาเราเราก็กดบันทึกได้หรือเราโทรออกไปหาเขาก็สามารถกดบันทึกได้ครับและนี่คือเทคนิคในการบันทึกเสียงง่ายๆจาก iPhone ครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เลยด้วยนะครับอยากสนับสนุนเราครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดครับอยากให้กำลังใจเราครับสามารถกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ